โอเค คราวนี้เรามาดูนะฮะ ถ้าเกิดเขาถามว่าการที่อิเล็กตรอนอยู่ตัวเดียวกับการที่อิเล็กตรอนอยู่2ตัวแบบไหนเสถียรกว่ากัน ก็ต้องบอกว่า แบบ2ตัวต้องเสถียรกว่านะ pair แบบ pair จะเสถียรกว่าแบบเดี่ยวนะฮะเพราะว่าอะไรแบบ pair เนี่ย มันมีตัวหนึ่ง spin up ตัวหนึ่ง spin down มันจะหักล้างกัน แต่ถ้าเกิดหนูอยู่ตัวเดียวหนู spin up นะ spin up ไม่มีใครมาหักล้าง มันก็จะไม่เสถียรมันจะสั่นนะถ้าเกิดสมมุติว่ามันจะเกิดสั่นแล้วมันจะเกิดสมบัติทางแม่เหล็กเกิดขึ้นเรียกว่า paramagnetic แต่ถ้าเกิดว่าหนูอยู่คู่กัน2ตัวตัวหนึ่งชี้ขึ้นตัวหนึ่งชี้ลง มันจะเกิด diparamagnetic ก็คือไม่เกิดสมบัติทางแม่เหล็กแล้วมันก็จะเสถียร เห็นไหม สิ่งที่ ครูอยากจะ ฝากไว้นะฮะ มันจะมีธาตุที่เราต้องรู้จัก เรียกว่าเราต้องรู้จักเลยนะก่อนสอบเนี่ยหนูต้องรู้จักธาตุ2ตัวนี้เพราะมันเรียง ไม่ตรงตามหลักการ ของ3คนข้างบนเอาบาวฮุนนะแล้วก็เพาลี ธาตุ2ธาตุนั้นเป็นธาตุโลหะ transition ที่ชื่อว่า โครเมียม ที่ครูบอกนะฮะโครเมียม แล้วก็ copper โครเมียมกับ copper โครเมียมเนี่ยเลขอะตอมมัน24นะฮะ เลขอะตอม24ความจริงมันควรจะเรียงไงนะเลขอะตอม24ก็ควรจะเรียงอย่างนี้ 1s2 ใหญ่ไปเว้ย 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 แล้วเราบอกว่า ต้องเติม 4s ให้เต็มก่อนใช่ไหม 4s2 ฉะนั้นเหลืออีก4ตัวก็ไปอยู่ 3d4 ปัญหาอยู่ตรงนี้นะคะ ใน subshell d มันมีออร์บิทัลอยู่5ออร์บิทัล1 2 3 4 5อันนี้เรากำลังโฟกัสเฉพาะ subshell d ตรงนี้นะ subshell d ตรงนี้นะคะ มันมีอยู่3ออร์บิทัลมีอยู่5ออร์บิทัลนะตอนนี้มีอิเล็กตรอนไปพักอยู่4ออร์บิทัลแล้วเพราะมันเป็น 3d4 ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4ห้องอีกห้องไม่มีคนอยู่ กรณีนี้นะคะ มันจะบอกว่า มันอยากจะให้ 3D เนี่ยมี ความเสถียร มันก็จะไปยืมอิเล็กตรอนจาก 4s มา ตรงเนี้ย 4s เนี่ยเคยมี2ตัวใช่ไหมฉันยืมไปตัวหนึ่งสินะยืมไปอยู่ตรง 3D ฉะนั้น 4s ก็จะเหลือว่าเป็น 4s1 แล้วก็ 3d ก็จะกลายเป็น 3d5 โอเคนะ เพื่อให้ห้องมันเต็ม ตามหลักการของฮุนเพราะฮุนบอกว่าต้องเติมเดี่ยวให้เต็มก่อน อันนี้ก็เติมเดี่ยวเต็มแล้ว คือมันมีเดี่ยวอยู่4ก็เติมไปห้องละตัวห้องละตัวห้องละตัวไม่ได้ไปเติมห้องละ2ตัว2ห้องนี่4ตัวก็กระจาย4ห้อง แต่มีห้องหนึ่งใน subshell เนี้ยที่มันไม่เต็ม นะ subshell D เนี่ยนะฮะ ก็ไปยืม subshell 4s มา1ตัว มันก็จะกลายเป็น 4s1 กับ 3d5 อันนี้คือโครเมียมเข้าใจไหมนะฮะโครเมียม ใช่ไหมเนี่ย ต่อมานะฮะ เวลาที่เราเขียน ออร์บิทัลใน การจัดอิเล็กตรอนน่ะเดี๋ยวนี้เราโตแล้วเนาะ 3D เนี่ยเราก็ต้องกระจายเป็น 3D ออร์บิทัลแรกเรียกว่า 3 dxy ก็คือเป็นแกน x กับแกน y dxz ก็คือแกน x กับแกน z แล้วก็ dyz ก็คือแกน y กับแกน z มันมีแกนอยู่3แกน นะเอา3แกนมาจับคู่กันจะได้ทั้งหมด3คู่นะต่อมาก็จะเป็น x กำลัง2ลบ y กำลัง2นะฮะอันนี้เป็น หน้าตัดระนาบนะฮะแล้วก็ z กำลัง2เป็นโดนัทตรงกลาง ซึ่งความจริงปอยจำแค่ว่า ใน d orbital มันมี5ห้อง ห้องแรกคือห้อง xy ห้องที่2คือห้อง xz ห้อง3คือห้อง yz ห้อง4คือเอา z ยกกำลัง2ห้องที่5เอา x กำลัง2ลบ y กำลัง2จำชื่อนี้ไว้นะฮะเช่นเดียวกันใน subshell p มันก็จะมีอยู่3 orbital orbital px py pz จำไว้อันนี้ต้องจำนะต้องจำชื่อย่อไว้ด้วย นะเพราะว่าเวลาเขาถามว่า orbital ไหนว่าง สมมุตินะ orbital ไหนว่าง หนูจะได้บอกว่า orbital ว่างคือ orbital อะไรเห็นไหม ต่อมานะฮะ Cu copper นะ copper มีอิเล็กตรอนเท่าไหร่อิเล็กตรอนมีอยู่29ตัว คราวนี้เรามาเรียงเนาะ29ตัวนะฮะ พอเราเรียง29ตัวเนี่ย เรียงแบบย่อนะเรียง29ตัวเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะได้ 4s2 กับ 3d9 เช่นเดียวกันแปลว่าอะไร แปลว่าห้อง D ห้องที่1ห้อง D ห้องที่1คือห้อง dxy เต็ม dxz เต็ม dyz เต็ม dz กำลังdx กำลัง2ลบ y กำลัง2เต็มส่วนห้องสุดท้าย dz กำลัง2ไม่เต็ม ทำยังไงอ่ะมันก็จะไปยืมเพื่อนมา ยืมตัวนี้มาเห็นไหมตัวนี้นะฮะยืมเพื่อนมาจากไหนอ่ะก็จากบ้าน cs เหมือนเดิม นะ cs ก็เหลือ cs 1นะฮะส่วน 3d จะกลายเป็น 3d 10ใช่ไหมมันก็จะแปลงสภาพเป็นลักษณะนี้ขึ้นมานะฮะ คราวนี้หนูก็ต้องเริ่มคิดแล้ว มันจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ สถานการณ์คือเราเรียงอิเล็กตรอน 4s2 ใช่ไหมถ้า 4s2 แล้ว 3d9 มันสามารถเปลี่ยนเป็น 4s1 แล้วก็ 3d10 ได้เพราะมันเสถียรมากขึ้น เพราะมันเสถียรมากขึ้นเพราะว่าตามหลักของอะไรลูกตามหลักของ คนแรกมันชื่ออะไร เพาลี อ๋อไม่ใช่ตามหลักของคนสุดท้ายคือตามหลักของฮุน อิเล็กตรอนเนี่ยมันสามารถอยู่ในออร์บิทัล1ตัวได้ อยู่2ตัวได้1ตัวได้ถูกไหมนะฮะแต่ไม่อยู่เลยเนี่ยจะไม่เสถียร นะอยู่1อยู่2ตัวเสถียรกว่า1ตัว นะฉะนั้นถามว่า S เนี่ยอยู่ได้ 4S บ้าน 4S อยู่ได้ไหมก็พออยู่ได้ไม่ก็เหงาบ้างมี S ตัวเดียวก็เหงาบ้างนะแต่ก็ยังอยู่ได้ใช่ไหม ฉะนั้นเขาก็จะ ให้บ้าน 3D เต็มไป ทุกห้องนะฮะ หรือทบทวนนะฮะ โครเมียมนะ 4s2 3d4 เขาก็จะยอมให้อิเล็กตรอนไปตัวหนึ่ง ฉะนั้นจาก 4s2 3d4 มันก็จะกลายเป็น 4s1 3d5 ใช่ไหม คราวนี้หนูก็จะเริ่มมีอาการ เรียกอะไร อาการงงเกิดขึ้นกรณีสมมติถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ 4s2 3d8 มันจะกลายเป็น 4s0 3d10 ไหม คำตอบคือไม่เป็น เพราะว่าอะไร เพราะว่า orbital s เดิมมันเคยมีอิเล็กตรอน2ตัวมันยอมมีเหลือตัวเดียวได้แต่มันจะไม่มีไม่ได้ ฉะนั้นกรณีนี้จะไม่มีเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีเกิดขึ้นนะ ยังไง 4s ก็ต้องมีอิเล็กตรอนอย่างน้อย1ตัวนะฉะนั้นการที่มันมี1ตัวแปลว่ามันก็ถูกดึงไปได้แค่1ตัวการที่มันถูกดึงไปได้แค่1ตัวก็จะมีแค่2เคสก็คืออะไรเคสที่ d มันมีเท่ากับ9กับ d เท่ากับ4 d เท่ากับ9ดึงไป1ตัวจะทำให้เป็น d เท่ากับ10เสถียร d เท่ากับ4จะดึงไป1ตัวทำให้เป็น d เท่ากับ5ก็เสถียรใช่ไหมนะ แล้วก็หนูอย่าลืมนะฮะ จำชื่อให้ได้เนาะ p orbital มี3ห้องมี p x p y p z นะ d orbital มี5ห้องก็มี d x y d x z d y z d z กำลังสองแล้วก็ dx กำลังสองลบ y กำลังสองจำชื่อไปด้วยนะอันนี้ เพราะว่าบางทีอ่ะเขาก็จะเอามาใช้ในตรงนี้นะคะในการเรียงออร์บิทัลจะถูกดึงจากออร์บิทัลไหนไปออร์บิทัลไหนนะคะ ต่อมาเรื่องสมบัติแม่เหล็กอันนี้ง่ายมาก ถ้าเกิดสมมติว่าอิเล็กตรอน ในออร์บิทัลนั้นเหลือตัวเดียวมันจะเกิดสมบัติแม่เหล็กเกิดขึ้น ถ้าอิเล็กตรอนครบคู่ ก็สมบัติแม่เหล็กจะถูกหักล้างกันไป จบข่าวนะฮะ อันนี้ก็รูปสวยดีนะเพิ่งรู้ว่าโซเดียมมีสมบัติแม่เหล็กนะฮะ Paramagnetic เห็นไหมออกซิเจนนะโซเดียมอลูมิเนียม แพลทินัม ยูเรเนียมเรามาทายชื่อกันนะฮะ ฮีเลียมคาร์บอน copper เงินทอง ไม่น่าทองแม่เหล็กดูดไม่ติดเพราะว่ามันเป็น diamagnetic นะมี pair อิเล็กตรอนครบในออร์บิทัลนะ ต่อมานี้ก็จะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะ นะการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะฮะก็ 1s2 2s2 2p6 3s2 ไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรยากอันนี้ปอยน่าจะทำได้อยู่แล้ว ก็ลองไปทบทวนดูนะฮะ คราวนี้มันจะมีปัญหาอย่างนี้นะ จากธาตุเนี่ยมันจะมีการแปลงสภาพให้เป็นไอออน เรามาดูนะฮะ ครูเคยพูดย้ำตลอดเสมอมาว่าคำว่าธาตุ คือ โปรตอนเท่ากับ อิเล็กตรอน หรือประจุศูนย์ประจุเป็นศูนย์หักล้างกันหมด ไอออน คืออะไร ไอออนคือธาตุที่ มีสถานะ โปรตอน ไม่เท่ากับอิเล็กตรอน ถ้าโปรตอนมากกว่าจะเรียกไอออนบวก ไอออนบวกคือโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอน โปรตอน มากกว่าอิเล็กตรอนเรียกไอออนบวกเช่นอะไรลูก Na 1บวกโซเดียม1บวก โซเดียม1บวกแปลว่าอะไร โซเดียมปกติมีโปรตอนเท่ากับ11ตัว ในเมื่อมันมี1บวกก็แปลว่าโปรตอนต้องมากกว่าอิเล็กตรอนอยู่1ตัวฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะเหลือ10ตัว อย่างนั้นฮะเรียกไอออนบวก ไอออนลบไอออนลบ ก็ตรงข้ามเนาะ โปรตอนจะต้องน้อยกว่าอิเล็กตรอน ได้ไหมโปรตอนต้องน้อยกว่าอิเล็กตรอนได้นะก็คือรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามานะเช่นอะไรลูกเช่น ออกซิเจน2ลบ ออกซิเจน2ลบนะฮะ O ปกตินี่ O เป็นเลข6O เป็น8 O เป็นเลข8นะเลขอะตอมเท่ากับ8ก็มีโปรตอน8ตัวมีอิเล็กตรอน8ตัว ปกตินะ แต่ตอนนี้มันเป็น2ลบแปลว่าอิเล็กตรอนต้องมากกว่าโปรตอนอยู่2ตัวก็บวกเข้าไปอีกลบ2ฉะนั้นตอนนี้เราจะมีอิเล็กตรอนอยู่10ตัว นะสำหรับ O 2ลบนะมีอิเล็กตรอนอยู่10ตัวแล้วก็มีโปรตอนเท่าเดิมนะ8ตัวคือโปรตอนเนี่ยมันจะต้องเท่ากับเลขอะตอมเสมอจะเปลี่ยนไม่ได้ จำนวนอิเล็กตรอนเปลี่ยนได้ตามประจุถ้าประจุเป็นบวกแปลว่าจำนวนอิเล็กตรอนลดลงมากกว่าปกติ นะในสถานะเป็นกลางเป็นธาตุถ้าเกิดสมมติว่า ไอออนติดลบนะก็แปลว่าอิเล็กตรอนมันเพิ่มขึ้นมานะมันเพิ่มขึ้นมามันแสดง สภาวะเป็นลบ ทางไฟฟ้าได้ใช่ไหม นี่ก็เป็นอย่างนี้นะคราวนี้ ขอพักกินน้ำหน่อยคอแห้ง อันนี้ก็น่าจะเป็นออกข้อสอบแน่นอน นะออกข้อสอบแน่นอนนะ เช่น ธาตุเมื่อกี้ ธาตุอะไรวะ เอาอะไรดีเอา Fe ก็ได้นะ ยกตัวอย่าง Fe เป็นกลางทางไฟฟ้า Fe เนี่ยมันเลขอะตอม26ฉะนั้นตอนนี้มันมีโปรตอน26ตัวแล้วก็ อิเล็กตรอน26ตัว ใช่ไหม ก่อนจะไป Fe เอาธาตุง่ายๆก่อนดีกว่านะเอาโซเดียมก่อนเดี๋ยวนะโซเดียมนะฮะ Na โซเดียม11นะก็แปลว่าอะไรมีโปรตอนอยู่เท่ากับ11ตัวแล้วก็มีอิเล็กตรอนอยู่เท่ากับ11ตัวด้วย สมมุติถ้าเกิดเรามาจัด นะสมมุติถ้าเกิดเรามาจัดเราก็จะได้เป็น 1s2 2s2 2p6 3s1 11ตัว ถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีอิเล็กตรอนสักตัวหนึ่ง ต้อง ถูกดึงออกไปนะ โดยธรรมชาติเราจะดึงอิเล็กตรอนวงนอกสุด ก่อน อันนี้วงที่1นี่ n เท่ากับ1เนาะ n เท่ากับ2 n เท่ากับ3ใช่ไหม เนี่ยวงนี้ n เท่ากับ1อันนี้ n เท่ากับ2อันนี้ n เท่ากับ3ฉะนั้นถ้าเกิดจะเสียอิเล็กตรอน1ตัวอิเล็กตรอนตัวไหนจะถูกดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ครับ จะถูกดึงออกไป นะฉะนั้นหลังดึงแล้วนะ Na จะกลายเป็นสภาพเป็นไอออนบวกเป็น Na 1บวก แล้วก็มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น 1s2 2s2 2p6 ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อมันเป็นโซเดียม1บวกคือเสียอิเล็กตรอนเป็น1ตัวการเสียอิเล็กตรอนเป็น1ตัวแปลว่าตอนนี้มันมีอิเล็กตรอนเหลือแค่10ตัว ตรงนี้วะตรงนี้แล้วกันอ่ะ ตอนนี้มันจะมีอิเล็กตรอนแค่10ตัวเพราะมันเสียไป1ตัวแล้ว เราก็เอาอิเล็กตรอน10ตัวนี้เป็นไงลูก10ตัวนี้มาจัดเรียงกันก็จะได้เป็น 1s2 2ตัวนะ 2s2 อีก2ตัวเป็น4 2p6 ก็เป็น10พอดี อย่างนี้เรียกว่าเสถียรเนาะเพราะว่าอิเล็กตรอนวงนอกครบ8อิเล็กตรอนวงนอกดูยังไงดูอย่างนี้นะ เนี่ยวงนอกคือวงเนี้ยวงเนี้ยนะวงนี้ เพราะว่าวง3มันหายไปแล้วมันหลุดออกไปแล้วนะ วงที่เหลือก็จะเป็นวง2เห็นไหม คราวนี้อันนี้มันไม่ยาก ถ้าเกิดเติมถ้าเราเกิดเติม ถ้าสมมุตินะ สมมุติอันนี้แค่การสมมุตินะคะ ถ้าครูบอกว่าเฮ้ยปอย ถ้าเกิดเราจะทำเป็น Na 2ลบอ่ะ ถ้ามันเป็น Na 2ลบจะทำไงนะฮะ เดิมปกติเนี่ย Na มีโปรตอน11ตัว นะมันจะเป็น2ลบได้ก็ต้องมีอิเล็กตรอนเท่ากับ13ตัวนะเราก็ต้องลองมานะฮะ เดิมเนี่ยธรรมชาติของมันเลยคือ 1s โทษนะ 1s 2 2s 2 2p 6 3s 1นี่คือธรรมชาติของมันเนาะธรรมชาติของ โซเดียมปกติโซเดียมที่เป็นโซเดียมอ่ะโซเดียมเป็นกลางจะเป็นอย่างนี้2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น10 10บวก1เป็น11ก็คือมันมีอิเล็กตรอน11ตัวเนี่ยตัวนี้นะคะมีอิเล็กตรอน11ตัว ถ้าเกิด ต้องรับอิเล็กตรอนเพิ่มมาอีก2ตัว มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ค่ะก็บวกไปอีก2อยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้เพราะว่าอะไร อยู่ไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า subshell S นะมีออร์บิทัลเดียว1ออร์บิทัลรับได้แค่2ตัวนะถ้าเกิดสมมติเราไปเติม2เข้าไปมันก็จะกลายว่าขี่คอกันอยู่ตัวหนึ่งอ่ะมันจะมี3อิเล็กตรอนอยู่ในออร์บิทัล S ไม่ได้นะฮะ ก็จะกลายเป็น บวก1ตรงนี้แล้วก็เปิด 3p 2เพิ่มขึ้นมา เข้าใจไหม ถ้ารับอิเล็กตรอนเพิ่มก็เพิ่มเข้าไปในวงสุดท้ายแล้วก็ เพิ่มถ้าเกิดมันล้นบ้านก็เปิดบ้านใหม่ขึ้นมา คราวนี้ถ้าเกิดจะดึงออกก็ต้องดึงอิเล็กตรอนวงนอกสุดออกเสมอ เช่นในกรณีของ Fe Fe นะฮะ มาเรียง Fe กันโดย 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 3p 6 4s 2 3d 3d เท่าไหร่อันนี้มัน10 20 3d 6 3d 6ลูกนะ 3d 6ใช่ไหม นี่คือการเรียงอิเล็กตรอนของเหล็ก คราวนี้พอ มีอิเล็กตรอนเข้าไปแล้วเนี่ย subshell ตรงเนี้ย นะ ถ้าเกิดสมมติจะรับอิเล็กตรอนเพิ่ม มันไม่ยากใช่ไหมถ้าจะรับอิเล็กตรอนเพิ่ม ถ้ามีอิเล็กตรอนเพิ่มมา1ตัวเราจะไปบวกที่ไหนระหว่างบวกที่ 4s กับบวกที่ 3d ถ้ามีอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นมานะถ้าเกิดจะเป็น Fe 1ลบสมมุตินะฮะ สมมุติเราจะทำ Fe 1ลบ ถ้าเกิดเราจะทำ Fe 1ลบให้มันเกิดขึ้น แปลว่าอิเล็กตรอนมันต้องเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งถามว่าอิเล็กตรอนควรจะเพิ่มที่ไหน ก็ subshell ไหนมันยังไม่เต็ม สมมติ subshell ไหนมันยังไม่เต็มก็คือ subshell D ใช่ไหม subshell D ก็จะเปลี่ยนจากอะไรลูก 3d6 ก็บวกเข้าไปอีก1กลายเป็น 3d7 เห็นไหม แต่ถ้าเกิดสมมติว่า Fe ธรรมดา26ตัวมันมีการเรียงอิเล็กตรอนแบบเนี้ยนะที่เรียงอิเล็กตรอนแบบเนี้ยนะคะ แล้วมันมีการเสียอิเล็กตรอน มันจะเสียจาก 3d6 หรือ 4s2 คำตอบก็คือถ้าเรามาพิจารณานะเดี๋ยวครู copy อันนี้มาเลยนะ ถ้าเราพิจารณาการจัดอิเล็กตรอนของ Fe แล้วเราจะพบว่า อันนี้คือ N1 อันนี้คือ N2 อันนี้คือ N3 และคราวนี้เมื่อมีอิเล็กตรอนเข้ามาอยู่ในออร์บิทัลแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 3d6 มันจะ มีพลังงานต่ำกว่า 4s2 เมื่อมีอิเล็กตรอนเข้าอยู่ในออร์บิทัล d แล้วนะ 3d6 จะมีพลังงานต่ำกว่า 4s2 ฉะนั้นมันจะขยับตัว 4s จะขยับออกมาข้างนอก 3d จะขยับเข้าไปข้างใน ฉะนั้นถ้าเกิดจะมีการเสียอิเล็กตรอนตาม concept คือต้องเสียจากอิเล็กตรอนวงนอกสุดเสมอ ฉะนั้นก้อนที่จะถูกดึงอิเล็กตรอนไปก็คือ 4s2 ค่ะ เข้าใจไหม 4s2 โดนดึงออกไปก่อน เพราะเมื่อได้รับพลังงานแล้วออร์บิทัล 3d จะขยับตัวเข้ามา ข้างในออร์บิทัล 4s จะขยับตัวไปข้างนอก และถ้าเกิดจะถูกดึงอิเล็กตรอนออกไป วงนอกสุดนะตอนที่มีอิเล็กตรอนก็คือ 4s ฉะนั้น 4s จะเป็นคนเสียอิเล็กตรอน นะฮะ Fe ก็จะยอมง่ายมากเลยนะมันจะยอมเสีย1บวกหรือ2บวกเสมอ ยอมเสียอิเล็กตรอน1ตัวหรือ2ตัว แต่ถ้าเกิดจะเสีย3ตัวมันจะเริ่มไม่ยอมแล้ว นะฮะมันจะ Fe 3บวกจะเกิดขึ้นน้อยนะ โอเคนี่ก็เป็น concept นะ คิดว่าน่าจะค่อนข้างครอบคลุมนะฮะ นี่ก็คือ การทายสมบัติแม่เหล็กทำไงก็คือหนูก็จัดอิเล็กตรอนเข้าคู่เนาะ เข้าคู่เข้าคู่เข้าคู่แล้วก็ดูว่ามันมีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวไหมถ้าเกิดมีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวเยอะก็แปลว่ามีสมบัติเป็นแม่เหล็กเยอะเป็นพาราแมกเนติก แล้วก็เป็นคู่ทั้งหมดเลยก็เป็นไดพาราแมกเนติกนะฮะ นี่ก็ไม่น่ายากนี่หนูจะทำได้ ลองทำดูนะลองทำดู พวกนี้เดี๋ยวครูจะไปรวมไว้ในแบบฝึกหัดเนาะซึ่งจะเป็นคลิปแบบฝึกหัด ต่างหากแล้วกันนะคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะฮะความจริงเรื่องนี้ไม่ยากเลย หมายถึงว่าเรื่องการจัดอิเล็กตรอนครูมั่นใจมากๆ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 ว่าปอยจะต้องทำได้ ปอยไปหัดทำเนาะทั้งในกรณีที่เป็นธาตุ ซึ่งต้องระวังธาตุอยู่2ธาตุก็คือ copper Cu นะแล้วก็โครเมียม Cr มันจะมีการดึง อิเล็กตรอนจากชั้น 4s ออกไป1ตัวเพื่อไปเติมให้ 3d มันครบ10กับครบ5นอกนั้นก็จะเรียงปกตินะฮะแล้วให้ปอยจำไว้ว่าเมื่อมีอิเล็กตรอนเข้าไปแล้ว ชั้น 3D อ่ะมันจะลดระดับพลังงานลงมาข้างในชั้น 4s จะขยับตัวเองขึ้นข้างบนนะฮะฉะนั้นเมื่อมีการดึงอิเล็กตรอน ทำให้ ธาตุกลายเป็นไอออนบวกคือการเสียอิเล็กตรอนออกไป จะต้องเสียอิเล็กตรอนจากวงนอกสุดก็คือ 4s ไปก่อน แต่ถ้าเกิดจะมีการรับอิเล็กตรอนนะก็คือตัวธาตุเนี่ยจะทำให้ตัวเองเป็นไอออนลบนะมีอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้น อิเล็กตรอนที่เพิ่มขึ้นจะมาเติมอยู่ใน subshell สุดท้ายเพราะมันยังไม่เต็ม ถ้าเกิด subshell มันเต็มแล้วก็ไปเปิด subshell ใหม่ได้ไหมคะครู โดยปกติถ้าเกิดสมมุติว่ามันเต็มแบบครบ8แล้วอิเล็กตรอนวงนอกครบ8แล้ว ธาตุมันจะไม่รับอิเล็กตรอนเพิ่มแล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดมันเต็มแบบไม่ครบ8อันนี้ก็ต้องมาพิจารณาส่วนใหญ่ก็ต้องรับก็ถ้าจะรับก็ต้องเปิดบ้านเพิ่มให้มันนะ โอเค ยินดีด้วยในที่สุดหนูก็สามารถเก็บได้1บทนะฮะ ครูคิดว่าบทเนี้ย ถ้าหนูฟังครูแล้วหนูเข้าใจนะ ต้องเก็บได้ประมาณ มันมีกี่ข้อมันมี8ข้อใช่ไหม9ข้อหรือเท่าไหร่ ประมาณ9ข้อเนาะ หนูเก็บได้เกิน5 6 7ประมาณนี้นะอาจจะข้อยากมากหนูอาจจะ ทำไม่ทันหนูถ้าทำหนูก็ทำได้แต่ครูว่าหนูอาจจะทำไม่ทันนะเพราะมันต้องเฉลี่ยเวลาค่อนข้างเยอะ แต่ครูก็รู้สึกว่า ครูภูมิใจนะฮะที่หนูสามารถมาถึงคลิปนี้ได้ แล้วเดี๋ยวครูก็จะรีบทำบทที่2บทที่3ไปเรื่อยๆนะตามแผนในการที่ครูบอกไปหนูบอกหนูไปแล้วนะ โอเค สู้ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะในเรื่องเรียนค่ะสวัสดีค่ะ